อ่ะเฮามื้อนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการเอา อ่า ป๊อปอัพโฆษณาข้างขวานี่เนาะนี่เห็นบ่หลายคนก็คือสิรำคาญเนาะมีฮอดรูปโป้มีหยังกองก้นกองก้อยขึ้นมาเนาะบางคนก็โอ้มามันไปเอาออกจั่งใดบ่อยากล้าง Google Chrome เราเนาะอ่ะโฆษณาตัวนี้มันมาจาก Google Chrome หรือว่ามาจากเว็บที่เราเข้าไปมั่วซั่วหั้นแหละเนาะมันจะมีตัวนี้มาเนาะเราสามารถทำการบล็อกมันได้เนาะอ่าก็คือเข้าไป Google Chrome เนาะแล้วเข้าไปที่สามจ้ำอยู่เทิงนี้เนาะอ่าสามจ้ำอยู่เทิงนี้นี่เนาะสามจ้ำอยู่เทิงเข้าไปตั้งค่าเนาะเข้ามาตั้งค่า พอเข้ามาตั้งค่าแล้วเนาะให้เราเลื่อนมาที่นี่เนาะ Site Setting นี่เนาะนี่ Site Setting เนาะจะเห็นรูปรูปอ่าคือกันกับการตั้งค่าเนาะกดเข้าไปปั๊บเนาะพอกดเข้าไปเนาะเราจะมาม่องกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนตัวนี้เนาะเห็นบ่อ่าติ๊กเข้าไป พอติ๊กเข้าไปเนาะเราก็จะเห็นเว็บไซต์ที่เราเคยติ๊กเข้าไปหรือว่ามันมาต่างๆเข้ามาเนาะโชว์มามีจักอันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ของแต่ละบุคคลอ่ะเราสังเกตเบิ่งว่าเห็นบ่มันมีโฆษณาอยู่นี่เนาะให้เราไปที่สามจ้ำนี่เนาะติ๊กคำว่าบล็อกเนาะปึ๊บบล็อกติ๊กคำว่าบล็อกเนาะอ่ะติ๊กคำว่าบล็อกเลยบล็อกเลยเนาะอ่าบล็อกเลยเห็นบ่พอบล็อกแล้วปึ๊บอ่าหายไปแล้วเนาะเห็นบ่หายไปแล้วอันนี้ก็คือเป็นทริคดีๆเนาะสำหรับการเอาออกเนาะโฆษณาอ่าถ้ามันขึ้นมาอีกอนาคตก็อาจจะบ่แน่เนาะเราก็ไปทำการบล็อกมันอีกเนาะอ่ะก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้